วันนี้นายเก้าจะโชว์ฝีมือตำส้มตำ
ไปแล้ว อิ่มแล้วเหรอ
นายเก้าจะโชว์ฝีมือส้มตำครับ
เนี่ยเอาเป็นตั้งก่อนหนึ่งแล้วก็ตักข้าวกินร้อนๆจะได้ไม่แสบท้อง
แม่นอยู่
ค่อยเพิ่งกินข้าวไปก่อนหน้าตุ้ยมาประมาณ ร้านไหน ฟ้าฟ้าขาวๆ
100บ่ปุ้ยมื้อนี้
จ้าอะไร มันขึ้นราคาแม่
ติ
แต่ก่อนมัน80ว่าแม่
เจเออจ้า อันนี้ก็ได้ พวกตัวมากินยามดึกๆแม่นบ่
เอาเกียมไปกิน แม่ขอบอกให้ไปกินยัง
เอากินข้าวแล้ว
โอเค เอาขอ
ไปกินย่ายย่ายมาไหมย่ายอยากเลย
นะ
จ้า
แต่ว่ากินปวด
เอาแล้วกินเผ็ดอะไรบอก จ้า
โอ้ไม่ชิมเลยเหรอมั่นใจมาก โอเคไหม
มั่นใจมากว่าท่านพ่อ
อืม โอเค
กาว่าแซ่บพอก็ว่าแซ่บ
อยากหัว
เขาบ่ได้ใส่อันนั้นบอกว่าหอมแดงแม่นบ่
แม่จ้ะแม่ใส่หอมมันหอมอีกหอมขาว
อร่อยไหม
อร่อย